สวัสดีครับ ผมว่าหลายๆคนบนโลกนี้เนี่ย เวลาที่เรามีความรัก เราอยากให้แฟนของเราพาไปเที่ยวพาไปกินนู่นนี่นั่นใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยอยากจะรู้ว่า เวลาที่สาวๆเขาอยากให้แฟนของเขาพาไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีวิธีอ้อนแฟนยังไง
มายากลควรดูด้วยความบันเทิงไม่แข่งกันจับผิดนะคะ
ดาด้ากับใบตองครับ เคยดูหนังเรื่อง X-Men ไหม
X-Men ที่มันมีแหลมๆใช่ไหม
ใช่ เคยดูใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
อ่าฮะตัวละครในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีพลังพิเศษที่เหนือมนุษย์
ค่ะ
อ่าฮะเช่นแบบหายตัวรู้ความคิดของคนอื่น
ค่ะ
เคลื่อนย้ายสิ่งของได้อะไรแบบเนี้ยคิดว่าในชีวิตจริง จะมีคนสามารถทำได้บ้างไหม
ต้องมีแต่เหมือนแบบเป็นมายากลปะ
อ๋อ
หรือว่าคนที่ปฏิบัติธรรม
<laughs> คิดว่าคนที่ปฏิบัติธรรมน่าจะทำได้ เหรอ
ใช่ค่ะเกจิอาจารย์นั่งฌานแล้วหายตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแล้ววันนี้ผมจะให้ทั้งสองคนลองทำดู ผมมีเหรียญอยู่สองเหรียญ อันนี้เหรียญสีทอง กับเหรียญสีเงิน อือฮึ ดาด้าช่วยแบมือ กำไว้ครับ คว่ำมือลง ใบตองครับแบมือข้างนู้น กำไว้ครับ คว่ำมือลง การที่เราจะดึงพลังพิเศษออกมาใช้ได้เนี่ยเราจะต้องเชื่อก่อนว่าเราจะทำได้ อยากให้ทั้งสองคนเชื่อก่อนว่าเราจะทำได้ โอเค จากนั้นครับ ฟังผมพูดให้จบก่อนนะแล้วค่อยทำตามผมอยากจะให้ดาด้าครับจินตนาการว่า หยิบเหรียญสีทองในมือออกมา แล้วใส่ลงไปที่มือของใบตอง ส่วนใบตองครับอยากจะให้จินตนาการว่าหยิบเหรียญสีเงินออกมา และใส่ไปที่มือของดาด้า เริ่ม เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
โอเค ลองเปิดดู เฮ้ยเป็นเรื่องจริงอ่ะ อือหือเหรียญสีเงิน เหรียญสีทอง อือหือแต่ถ้าสองคนอาจจะคิดว่า ฟุกหรือเปล่าเมื่อกี้ อีกครั้งหนึ่งครับ เหรียญสีเงินกับเหรียญสีทองนะ
ค่ะ
แบมือ สองเหรียญกำไว้ คว่ำมือลง ผมอยากจะให้ดาด้าครับจินตนาการว่า หยิบเหรียญออกมาหนึ่งเหรียญ แล้วโยนมาให้ผม สีอะไร
สีทอง
สีทอง แล้วผมจะส่งต่อเหรียญสีทองอันเนี้ย ให้กับใบตอง ถ้าเรื่องที่เราจินตนาการทั้งหมดเป็นเรื่องจริงมันคงจะเป็นอะไรที่เวอร์มากเลยใช่ไหม ลองเปิดมือดูครับ เหลือหนึ่งเหรียญจริงๆ และเหรียญสีทองอ่ะ ก็ไปอยู่ที่ใบตองจริงๆด้วยนะ รู้สึกอะไรไหม
อืม
นี่ไง อ่ะหยิบออกมาลองหยิบออกมาสิใช่เปล่า อ๋อ ก่อนจะจากกันไปครับอยากถามอะไรทั้งสองคนนิดนึง
ค่ะ
สมมุติในอนาคต ดาด้ากับใบตองมีแฟน วันหนึ่งเราอยากจะไปเที่ยวที่เนี้ยกับแฟนเรามากๆเลย เราจะมีวิธีอ้อนเขายังไงให้เขาพาไป
ตัวเองพาเขาไปหน่อยนะเขาอยากไปที่นี่มากเลยอะนะนะแล้วก็บอกเหตุผลเขาว่าทำไมถึงอยากไปอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ แล้วถ้าเขาไม่ไปล่ะ
ไปคนเดียว
อ่าแล้วใบตองอะครับ
ที่รักพาไปหน่อยนะคะ
เมื่อ
อยากไปอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคและแฟนในอนาคตทั้งสองคนนะ เขาฝากอะไรบางอย่างผมมา จดหมาย เนี่ยครับ เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ
ถูกต้องแล้วครับที่ไม่เห็น ก็เพราะว่าจดหมายยังไม่ส่งถึงมือคนรับไง ต้องแบมือก่อนสองคน สองคนแบมือ ถึงมือแล้วนะ อ๋อมีชื่อด้วย ดาด้า
ขอบคุณค่ะ
กับใบตองลองอ่านดูสิว่า เขาเขียนอะไร อ่านให้ทุกคนฟังดังๆนิดนึง
คิดมุกใหม่ยังทันค่ะ
อย่ามาจี้จ้าให้มันมากไป
ออกัสกับเอิญครับรู้จักไพ่ได้ยังไง
ตอนเด็กๆมันจะแบบมีพวกการ์ดตามขายของอ่ะพร้อมของเล่นก็เห็น
อ๋อ การ์ดตัวการ์ตูน
ใช่
อ่าฮะอ่าแล้วเคยเสียตังค์ให้กับการเล่นไพ่บ้างไหม
เคย
แต่วันนี้ครับทั้งสองคนจะไม่เสียตังค์ให้กับไพ่แน่นอนเพราะผมไม่ได้มาชวนเล่นไพ่ แต่ผมจะมาโชว์ให้ดูว่าไพ่อ่ะ มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าที่หลายๆคนคิด อยากจะให้ออกัสครับ
ค่ะ
ช่วยหยิบไพ่ผมสักใบหนึ่ง ช่วยจำนิดนึงว่าเป็นใบอะไร
อืมจำได้ค่ะ
ได้
ใบนี้นะ ในสำรับเนี้ยมันจะมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่มันพิเศษมากกว่าใบอื่นและผมก็คิดว่าใบนั้นน่ะออกัสน่าจะหยิบได้ด้วย ไพ่ใบที่เลือกคือใบอะไรครับ
สี่หลักสี่หลักสี่
สี่ดอกจิก อ๋อ มันเริ่มพิเศษแล้วใช่ไหมอ่าฮะสี่ดอกจิกครับ ดอกมันมีอยู่สี่ดอก ลองดูที่ดอกมันนะ มันย้ายได้ ลองแตะดู อ่าฮะ อาจจะคิดว่าเฮ้ย อีกรอบได้ไหมได้ครับ อยู่นะ
ทำไมอ่ะ
ย้ายได้จริง
ทำไมอ่ะพี่
ๆมันย้ายได้ครับมันก็ต้อง กลับมาได้
ทำไมอ่ะ
แต่ทั้งสองคนอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะใบอื่นมันก็สามารถทำได้เหมือนกันแหละ ไม่จริงครับ เพราะว่าใบอื่น มันไม่มีหน้าไพ่นะ
โอ้ย
มันไม่มีมันจะทำได้ได้ยังไง ไม่มีเลย อือฮึ เจ๋งไหม <laughs>
โอ้พี่
ก่อนจากกันไปอยากถามอะไรทั้งสองคนนิดนึง สมมุติว่าในอนาคต ออกัสกับเอิญมีแฟน แล้ววันหนึ่งครับเราอยากจะไปกินข้าวร้านเนี้ยกับแฟนเรามากๆออกัสกับเอิญจะมีวิธีอ้อนแฟนยังไงให้เขาพาไป
ก็ชวนไปกินร้านนี้
อ่าฮะชวนแค่เนี้ย
ชวนแค่นี้
ส่วนเอิญอ่ะ
ชวนไป
ชวนไปเหมือนกันแค่สั้นๆเนี่ยนะ แล้วถ้าเขาไม่ไปอ่ะ
เขาต้องไป
เขาต้องไป <laughs> อ่าฮะและนี่คือจดหมายครับที่แฟนอนาคตของทั้งสองคนเขาฝากมา อ่า ลองเปิดอ่านดูดิว่าเขาส่งอะไรมา
อ้อนได้แค่นี้ไปตายซะเถอะ
<laughs> แล้วของเอิญนะครับ
มุกเธอมันเก่าไป
ตัวเองเขาอยากให้ตัวเองแชร์คลิปนี้จังเลยอ่ะ
แอนกับแพทมีความคิดที่อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้างไหม
มีค่ะ
มี
ถ้ามีตังค์
ค่ะ
ทำไมถึงอยากไป
ก็อยากอวด
อยากหาอะไรใหม่
อยากอวด
อยากอวด
อยากอวดว่ารวยว่ารวยมีตังค์
อวดว่า อ๋อ <laughs> จริงปะเนี่ย
เออ จริง
อ่าฮะโอเค แต่ผมยังไม่ถามทั้งสองคนใช่ไหมว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหน
ๆยังค่ะ
ผมอยากจะให้แพท หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ขออยู่
อ่าฮะขอยืมหน่อยปลดล็อกให้หน่อย
ได้
โอเค อ่านี้ Google Map จากที่ดูลักษณะท่าทางการพูดจาของทั้งสองคนแล้วเนี่ยผมว่า น่าจะอยากไปที่ที่นี้แน่นอน เรียบร้อย
เฮ้ย
แบมือครับ
แบมือค่ะ
ผมขอฝากไปก่อน
อ้าว
สมมติผมให้เงิน200,000ให้ทั้งสองคนใช้ซื้อตั๋วเครื่องบิน ไปสักที่หนึ่งบนโลกนี้ อยากจะไปที่ไหนดี คิดครับ
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ประเทศที่ทั้งสองคนอยากจะไป คือประเทศอะไรครับ
คืออ่ะ
อ่ะสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
เฮ้ย
แทนแทน
แต่ เฮ้ย
ว้าว
จริงปะเนี่ย
สวิตเซอร์แลนด์จริง
เฮ้ย
เยส
ๆ และผมมีอะไรจะแถมให้ครับ
ค่ะ
เงินใช่ไหมคะ 200,000
ถือไว้ก่อน สิ่งที่ผมจะแถมให้ก็คืออันนี้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นี่ครับ ลูกของผม
โอ้โห
ดูนะ ลองเปิดมือถือดู
โอ้ยตกใจ มือ
โอ้ my god
โอ้ยแฮกเหรอหรือยังไงเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
โอ้ โอ้ my god
ทั้งสองคนของที่ระลึก
ขอบคุณค่ะ
จากทางนี้ก็คือ
<laughs>
ลูกคู่
เจ๋งไหม
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
อ่าฮะ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากถามอะไรทั้งสองคนนิดนึง
ค่ะ
ถ้าในอนาคต ทั้งสองคนมีแฟน วันหนึ่งเราอยากจะดูหนังเรื่องนี้กับแฟนเรามากๆ จะมีวิธีอ้อนเขายังไง ให้เขาพาไป
พรุ่งนี้เราจะไม่อยู่แล้วนะ
เฮ้ยตัวเองจะไปไหนอ่ะ
<laughs> เราเป็นโรคชนิดหนึ่ง
เนาะ
อ่าฮะ
ใช่เราจะจากไปแล้วเธอพาเราไปดูหนังเป็นเรื่องสุดท้ายได้ไหม
มือนี่แหละ
แฟนจะเชื่อเหรอ
เชื่อค่ะไม่เชื่อหนูก็ตายเลยตายตรงนั้นแหละ
<laughs> ส่วนแพทนะครับ
อยากไปดูด้วยกันหน่อย
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
ไม่
แล้วถ้าแฟนบอกว่าเฮ้ย
เออไม่ไปไม่อยาก
ไม่ไปอ่ะ
เราจะให้เหตุผลเธอสามข้อ
อะไร
หนึ่ง
หนึ่ง
คือถ้าเราไปดูหนังเรื่องเนี้ยเราจะมีความสุขแล้วเราก็จะทำให้เธอมีความสุขไปด้วย
สอง
สองอ่ะถ้าไปดูหนังเรื่องนี้นะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะซื้อป๊อปคอร์นเลี้ยงเออ
อืม
สาม
สาม
ก็เรื่องเนี้ยเขาบอกว่าสนุกมากเลยรีวิวมันดี เราอะอยากมอบสิ่งดีๆให้เธอ
อ๋อ เป็นเหตุผลที่ดีมากๆ และแฟนในอนาคตของทั้งสองคน
ก็คือคนที่อยู่ใน
เขาฝากสิ่งนี้มาครับ
ค่ะ
ป๊อปคอร์น
จดหมาย
มันต้องเล็กมาก
ไม่เห็นเหรอ
<laughs> ไม่เห็นค่ะ
ถูกแล้วเขาที่ไม่เห็น ก็เพราะว่าจดหมายยังไม่ส่งถึงมือคนรับไง แบมือก่อน สองคน ตอนนี้ถึงมือคนรับแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ของแอน อันนี้ของแพท ลองอ่านดูสิเขาส่งอะไรมาให้
เธอทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันไม่เหมาะกับเธอเลย ไป
ใจเย็นใจเย็นเธอก็ใช้มุกนี้กับทุกคนนั่นแหละ
ไปเลย
<laughs> จริงเปล่า
ไป
ไม่จริง
ไปด้วยไปกันให้หมดเลยไป
รู้ได้ไง
Chic Magic มายากลแนวหน้าของเมืองไทยค่ะ
แล้วถ้าใครมีวิธีอ้อนแฟนที่เจ๋งกว่าสาวๆในคลิปนี้ ก็อย่าลืมเม้นบอกผม กันด้วยนะครับ อ่ะ ดูจบกันแล้วเด้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ในแฟนเพจและถ้าใช่ อย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube และที่สำคัญครับ อย่าลืมแชร์คลิป Chic Magic ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ